ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่นิด
บอนไซคอฟฟี่
เดินออกกล้องทำไม
บอนไซคอฟฟี่ค่ะ อยู่ที่จังหวัดชัยนาท
เรามาทำอะไรกันจังหวัดชัยนาทคะ
เออมันเป็นการข้ามจังหวัดของเราเป็นทางผ่านค่ะ ก็เลยแวะสักหน่อย <laughs> เราต้องเก็บไว้ให้ได้ทุกเม็ดเลยค่ะ
ไปเราไปดูว่าด้านในจะสวยหรือเปล่านะจ๊ะ ต้นต้นน่าอ๋อ เขาน่าจะเป็นแบบว่านี่นะเธอ ต้นบอนอะเป็นช้อนเงินช้อนทองอะไรอย่างงี้เยอะปะ เนี่ย
มันคือบอนไซอ่ะ เราก็ไม่รู้จักหรอก
เนี่ยน่าจะใช่สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะทุกคนหูจะสวยนะ
สะพานด้วยอ่ะ
อืมไป ที่นี่นะคะทุกคนเขาเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ เป็นคาเฟ่บอนไซนะคะ บอนไซนี่คือน่าจะเป็นต้นไม้ที่เป็นช้อนเงินช้อนทองส่วนใหญ่จะเยอะนะใช่เปล่าไม่รู้นะอันนี้ มโนไปเอง
อันนี้ความเห็นส่วนตัว
คาเฟ่เขาไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าร่มรื่นมาก อันนี้คาเฟ่เขาจะมีพื้นที่แค่นี้นะ แต่ว่าที่นั่งก็พอมีอยู่นะคะ ค่อนข้าง
คาเฟ่ไม่ได้ใหญ่มากแต่น่ารักอ่ะ
รอง ใช่น่ารักมาก รองรับจำนวนคนได้นะ
ได้
เป็นคอเป็นคาเฟ่ที่อยู่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคาเฟ่ home house อะเนาะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดกับบ้านอะไรอย่างนี้
มันมีบ้านแล้วก็มีพื้นที่ค่ะ
อืม
มาใช้
ด้านข้างตรงด้านนู้นนะคะ เขามีที่นั่งอีกนะทุกคน
ได้แล้วค่ะ
อาหาร อาหารไม่มีนะคะ มีแต่ ขนม น้ำนะคะ เป็นขนมแล้วก็เครื่องดื่มนะ อาหารเขายังไม่มีนะคะ อะไร อ๋อ แบตกล้องไง
บนอะไรคือมี power bank สองอัน
<laughs>
ซึ่งจริงๆแล้วนั่นคือของฉัน
ได้น้ำแล้วจ้า ของมาเร็วมากนะ คือเขาทำเร็วมากนะ เขายังไม่มีข้าวเนาะ
ยังไม่มีค่ะ ไม่มีอาหาร มีแค่เค้กกับเครื่องดื่ม เท่านั้น แต่ว่าต่อไปไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าอาจจะไม่ได้มา
แต่ว่าที่นั่งชิลมากอะ
ที่นั่งดีอะไม่มันดีตรงที่วันนี้แดดไม่ร้อน
ใช่
แดดไม่ร้อน ฝนก็กำลังจะตกหรือเปล่าไม่รู้
คิดว่าน่าจะตกนะ
แต่ว่าตอนนี้ร่มรื่นอยู่ เราคิดว่าน่าจะตก เข้มข้นหวานมันครบทุกรสชาติ
จริง
มาก
อร่อย
อร่อย
คือร่างกายเราต้องการ ฮะ
เราก็ทุกวันเลยนะเอาจริง
อร่อยนะ
อร่อย
อันนี้ก็นมสดคาราเมลนะคะทุกคน ขอชิมชาเขียวหน่อย
มันไม่เข้มแต่ว่ามันหวานมัน แต่ถ้าเข้มเราก็คง
อันเนี้ยเธอลองชิมดิ คาราเมลอร่อยมาก
อืม อร่อย
กินอันเนี้ย กินอันนี้มันจะจืด
ใช่ แต่จริงๆแล้วหวานนะชาเขียว
อืม
หวานไม่มากค่ะหวานปกติ
คาราเมลอร่อยมากเลย นั่นก็คาราเมล นี่ก็เค้กคาราเมลเหมือนกัน
อืมลองไม่ออกตอนนี้ ค่ะ
อย่าไปกินมันสิ
ไม่ใช่ร้านเขาทำไม่ดีนะคือฟันเราไม่ดี
เคี้ยวมาก่อน
อืม
เค้กอร่อยไหม
ดี
เค้กราคาเท่าไหร่นะ
อร่อย หกสิบห้าบาท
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 รวมทั้งหมดที่เราซื้อมาเนี่ย เป็นจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท
หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท เอาจริงสามอย่างหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทคือไม่แพงนะ
ถือว่าราคาปกติ
ถือว่าราคาปกติของคาเฟ่ทั่วๆไปเลยค่ะ
ใช่
ราคาจับต้องได้ แล้วก็อร่อยด้วย
เดี๋ยวลองชิมเค้กก่อน แอลมอนด์อร่อย
เรียกว่าอร่อยจริงแต่เราจะให้แต่อร่อย
เป็นคาเฟ่จะคล้ายๆญี่ปุ่นเนาะคล้ายๆ แอลมอนด์เยอะมาก
โอ้ยฉันหิวน้ำเหรอ ฉันหิวน้ำเหรอ
เดี๋ยวน่าจะจืด
หิวน้ำเหรอ แก้วรั่ว
พอกินอันนี้แล้วจืดเลย
ก็ถูกใจอยู่นะ
อร่อยเนาะ อุ๊ย <laughs> คว่ำมาก พี่มันคว่ำอ่ะ
ก็คืออย่างนั้น